สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องฝนกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าฝนเกิดจากอะไร ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องว่าฝนเกิดจากอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องกุ๋งกิ่งเป็นหวัดกันเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
กิ่งเป็นหวัด เรื่องโดย มนฤดีทองกลอย ภาพโดย นพดล กำจรไพศาล เล่าโดย ภาพตะวันใบเจริญ กุ๋งกิ่งน่ารักแสนซน ชอบเล่นน้ำฝนเย็นฉ่ำชื่นใจ ฝนตกสู้ซ่าสู้ซ่า กุ๋งกิ่งยิ้มร่าเล่นฝนเย็นสบาย กุ๋งกิ่งเล่นจนตัวเปียก แม่ตะโกนเรียกด้วยความตกใจ แม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ซนจริงดูสิ ตากฝนได้ยังไง แม่ให้สระผมอาบน้ำ กุ๋งกิ่งทำตามทันทีทันใด สระผมสะอาดจนทั่ว ฟอกสบู่ถูตัว อาบน้ำเย็นใจ รุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัด คัดจมูกฟึดฟัด มีน้ำมูกไหล ไอจามอ่อนเพลียปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว คล้ายจะเป็นไข้ แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อน พ่อก็รอป้อนข้าวตุ๋นซุปไก่ กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋า แล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆ แม่บอกที่หนูเป็นหวัด เพราะเจ้าไวรัสวายร้ายรู้ไหม ตากฝนจนตัวเปียกแฉะ เชื้อโรคเยอะแยะมีอยู่ทั่วไป ถ้าหากร่างกายอ่อนแอก็จะพ่ายแพ้ต่อเชื้อโรคร้าย ทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัว เจ็บคอปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ไวรัสอยู่ในอากาศ เราจึงต้องคาดหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายไม่ให้กระจายไปติดใครๆ หยุดพักรักษาตัวก่อน กินอาหารสุกร้อนช้อนกลางต้องใช้ ไปไหนใส่ผ้าปิดปาก ดื่มน้ำให้มาก หมั่นล้างมือไว้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นมา แม่จะรีบพาไปพบหมอเร็วไว ต้องคอยระวังให้ดี เพราะว่าบางทีอาจเป็นไข้หวัดใหญ่ กุ๋งกิ่งกินยาและอาหาร พักผ่อนไม่นาน ไข้หวัดก็หาย กลับมาสดใสเริงร่า ไข้หวัดรักษาและป้องกันได้
หลังจากที่เด็กๆฟังนิทานกันไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมกุ๋งกิ่งเป็นหวัดเพราะอะไร อ่ากุ้งกิ่งเป็นหวัดเพราะว่ากุ้งกิ่งไปเล่นน้ำฝนนะคะ หรือเดินน้ำฝนนั่นเองนะคะ ฝนนะคะเกิดจากนะคะดวงอาทิตย์กับน้ำนะคะ ดวงอาทิตย์นะคะส่องแสงลงมาโดนน้ำทำให้น้ำระเหยเป็นไอน้ำนะคะ ขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็ทำให้กลายเป็นเมฆนะคะ แล้วก็ก่อตัวกัน ก่อตัวกัน แล้วก็จับตัวกัน กลายเป็นเมฆทึบนะคะ พอทึบเสร็จแล้วก็มีฝนตกลงมานะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในช่วงฤดูฝนนะคะ ก็จะมีร่ม ชุดกันฝน แล้วก็รองเท้าบูทนะคะ อ่า แล้วก็ประโยชน์ของฝนนะคะ ก็คือจะทำให้ ธรรมชาตินะคะ หรือต้นไม้ดินนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็สัตว์น้ำนะคะ มีที่อยู่อาศัยนะคะ เราก็จะทำให้คนนะคะ หรือว่าเรานะคะ มีน้ำดื่มน้ำใช้ค่ะ ส่วนโทษของฝนนะคะ อาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นน้ำท่วมใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็อาจจะมีสัตว์พิษด้วย สัตว์พิษออกมานะคะ อาจจะเป็นตัวอย่างเช่นตะขาบ กิ้งกือ แมงป่องนี้ค่ะ เด็กๆห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะ สัตว์เหล่านี้นะคะ จะทำร้ายเรานะคะ ทำให้เราเป็นอันตรายได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูนะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ เพราะใกล้หน้าฝนแล้ว ถ้าเด็กๆนะคะ ได้ ได้ออกไปข้างนอกนะคะ แล้วมีฝนนะคะ เด็กๆควรเตรียมร่มชุดกันฝนนะคะ เผื่อไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย